Guangdong Science Center พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้ Guinness World Record ปี สองพันสิบแปด ด้วย บอกเลยที่นี่น่าไปมาก เพราะว่าเด็กๆ สนุกกับทุกกิจกรรมเลยค่ะสำหรับเด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ เซน และผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบห้า ปี เข้าได้ฟรีด้วยนะ เพียงแสดงพาสปอร์ตค่ะ ตั๋วเข้าของที่นี่เขาจะมีหลายแพ็กเกจ เด็ก หนึ่ง ผู้ใหญ่ หนึ่ง เด็ก สอง ผู้ใหญ่ หนึ่ง เด็ก หนึ่ง ผู้ใหญ่ สอง หรือเด็ก สอง ผู้ใหญ่ สอง มีให้เลือกมากมายเลย สามารถซื้อกับ trip.com ได้เลย สะดวกมากค่ะ หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็เดินไปที่ Service Center นะ เขามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ พูดภาษาอังกฤษได้ด้วย ใครจะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์กวางตุ้งนี้มามีขอแนะนำให้อยู่ทั้งวันเต็มๆไปเลย เพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่มาก และเขาทำถึงจริง อุปกรณ์งานแสดงต่างๆ มีให้เดินดูเดินศึกษามากมาย ที่นี่เขามีนิทรรศการถาวรถึง สิบสอง ห้องเลยนะ แถมยังมีโรงหนัง สอง ดี สาม ดี สี่ ดี อีกด้วย ที่นี่เขามี สาม ชั้น เรามาเดินแค่ชั้น สอง ก็จะหมดวันแล้วค่ะ ชั้น สอง ก็จะเป็นงานแสดงหลัก แบ่งเป็นหลายห้อง เช่น ห้อง Experiments and Discovery จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ให้เด็กๆ ได้ทดลองเล่นมากมาย ห้อง Children's Wonderland ห้องนี้น้องพัดชอบมากเลยค่ะ เพราะจะมีทั้งบทบาทสมมุติ เครื่องเล่นปีนป่าย และของเล่นสำหรับเด็กเล็กหลายอย่างเลย ห้อง Transportation World Innovation Space ส่วนนี้จะเป็นเกี่ยวกับรถและมีเรื่องของเวลาด้วย ห้อง Star Odyssey and Ocean Exploration จะเน้นไปที่ดวงดาว อวกาศ และสัตว์ใต้ทะเล ห้องนี้เขาแสดงแสงสีได้สวยมากเลย ในแต่ละห้องเขาจะมีโชว์เป็นระยะระยะนะ ที่ห้อง Odyssey นี้เขาก็มีโชว์เอาโดรนมาบินด้วย จำลองเป็นดวงดาว สวยมากเสียดายฟังไม่ออก ปิดท้ายด้วยห้อง Human and Health ห้องเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์ มีทั้งอวัยวะต่างๆ และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Mirror Maze เขาวงกตกระจก ให้เดินหาทางออกเอาเอง เขาจะแจกหมวกกันน็อกและกระบองโฟมไว้ให้เด็กๆ ตีเพื่อหาทางออก น้องพัดสนุกมากเลยค่ะสำหรับเวลาเปิดบริการวันอังคารถึงวันศุกร์เปิดเก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งเสาร์อาทิตย์และวันหยุดเปิดถึงห้าโมง และเขาปิดทุกวันจันทร์ ใครกำลังหาที่เที่ยวใน guangzhou มีขอแนะนำ Guangdong Science Center เลยค่ะ คุ้มมาก